เจ้าภาพเล่นใหญ่ จัดเด้าฟ้าปิ้น ปะทะโตเกียวมิวสิก บนเวทีเดียวกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับไปเห็นความเคลื่อนไหวของหมอลำซิ่งสาวแสนสวยมากด้วยความสามารถนะครับ นั่นก็คือน้องนุ่นธิดาพรสายลักษณ์นะครับ เพิ่นได้มีการ โพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม ของเพิ่นเองนะครับ แจ้งข่าวแก่ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี เด้าฟ้าปิ้น ทั้ง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนะครับ ว่าค่ำคืนนี้นะครับ ที่เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ งานนี้เล่นใหญ่ จัด นะครับ เด้าฟ้าปิ้นปะทะโตเกียวมิวสิกมาแสดงอยู่บนเวทีเดียวกัน น้องนุ่นบอกว่าป้าด เป็นจะมาเมืองแถพี่น้อง พร้อมกันนี่ ชักชวน เอฟ ซี สุผู้สุคน มาร่วมงาน ประเมินการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่นะครับของสองคอนเสิร์ตนะครับ ระหว่างนะครับดาวฟ้าปิ้นและก็โตเกียวมิวสิกแยกที่หูครับ อิริยาบถทั้งสองวงเพิ่นก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องให้ความหักความแพงกันมาโดยตลอด งานนี้มันก็เป็นตะเบิงคือจังหนองนุ่นว่าล่ะครับ อยู่บนเวทีเดียวกันปะทะกันบนเวที นะครับ โชว์แต่ละโชว์นะครับ ความม่วนซื่นความสนุกสนานด้านหน้าเวทีคูณสองแน่นอนครับสำหรับบรรยากาศค่ำคืนนี้ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งทางฝากฟังนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็ได้มีการเดินทาง ไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่ามันก็อยู่พออยู่อยู่บ่ไกลจากการแสดงค่ำคืนที่ ตำบลน้ำปีกอำนาจเจริญบ่ไกลปานใดนะครับ ซึ่งงานนี้อย่างที่บอกครับเจ้าภาพใจสปอร์ตเพิ่นเล่นใหญ่ครับ จับปะทะกันเพลงต่อเพลงโชว์ต่อโชว์เฮามารอลุ้นกันล่ะครับ ผู้ใดที่อยู่ในกลุ่มปิดนะครับ ผู้ใดที่ ติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งฝากฟังของ โตเกียวมิวสิกคงสีหูกันดีล่ะครับ อยากชมบรรยากาศอยากชมความปังทั้งสองวงนะครับ หลังจากเปิดฤดูกาลกันมาแล้วนะครับ ทุกคิวงานต่างพังผู้ เข้ามาบ่ว่าจะเป็นทั้งดาวฟ้าปิ่นบ่ว่าจะเป็นทั้งโตเกียวมิวสิกล่ะครับได้แสดงศักยภาพ ให้พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพ เพิ่นได้ชื่นชม เพิ่นได้ รับชมการแสดงบนเวทีและก็โชว์ต่างๆ ถือว่าโอกาสมาหน่อยครับ เอฟ ซี ครับที่มีคอนเสิร์ตใหญ่ๆของสองวงใหญ่ของสองคณะใหญ่ๆมาปะทะกันแบบนี้นะครับอย่างที่หูอย่างที่บอกครับเพิ่นก็สิมีเวลาของแต่ละวงแต่ละโชว์อยู่นะครับว่ามันขึ้นจังไดนะครับทั้งเพจของโตเกียวมิวสิกเพิ่นก็ได้มีการขึ้นไว้แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น ดาวฟ้าปิ้นนะครับส่งต่อให้นะครับดาวฟ้าปิ้นสอดแจ้งหรือจังไดนะครับมันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเพิ่นจะว่าณตอนนี้เจ้าภาพเพิ่นเหรียญใหญ่ใจสปอร์ตแจ้งข่าวมาแล้ว ว่า นะครับโตเกียวมิวสิกปะทะดาวฟ้าปิ้นแน่นอนคืนนี้ที่เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจกันได้ครับ นะครับไปเมืองบรรยากาศสดๆไปเมืองบรรยากาศความสนุกสนานด้านหน้าเวที นะครับของสองคอนเสิร์ตใหญ่นะครับที่เจ้าภาพเพิ่นยอมทุ่มเม็ดเงินจ้างมาปะทะกันในค่ำคืนนี่นะครับอย่างที่บอกอย่างที่หูครับ เอฟ ซี ครับผู้ใดอยู่ใกล้ครับไปให้กำลังใจกันนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง ทีมงานของน้องนุ่นเองนะครับทีมงานของบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกนะครับที่เพิ่นพาลูกทีมนะครับ เดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงเช้าอาจจะมี ข่าวเข้า ที่บ่โอเคบันไดแต่ว่าเพิ่นกับพลาดพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีการจัดการนะครับล่าสุดกะ มือมีเพิ่นกะสี่โค้งหักสองซี่นะครับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ดูอาการเอ็กซเรย์อาการกันไปครับเป็นกำลังใจให้กันจังซี่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับอย่างที่บอกครับข่าวเล็กข่าวน้อย เกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกเกี่ยวกับวงการหมอลำผมก็นำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับอย่าลืมนะครับคืนนี้ครับที่เกษตรวิสัยนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจทั้งสองวงครับบ่ว่าจะเป็นดาวฟ้าปีนและก็โตเกียวมิวสิกสำหรับค่ำคืนนี้เจ้าภาพ ใจใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นจัดให้ครับแล้วในคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ